ไปเลยค่ะ
เออไม่มีชื่อที่เราทำไปว่ะ
เฮ้ยอัดวิดีโอด้วยมาแล้วจะสวัสดีค่ะ
เอาเลย
บาร์มึงดริปกาแฟนี่สิ
เลย
ฮะ
ดริปกาแฟดริปกาแฟ
ไม่ปั้นอ่ะ
นี่ค่ะนี่เราจะไปดริปกาแฟนะคะ
พี่กดกันเลยก็พี่ก็กดเลยไหมอ่ะ
หมดแล้วค่ะ
ไม่ทำเลย
มาแล้วนี่ลงมาเร็ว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 
นิวดริปกาแฟกลางหุบเขาเดี๋ยวพี่เราเร็วสิตรงนี้
โอ้ยปกติเราต้องใช้ช้อนตัก จริงๆไม่มีค่ะใช้มือดีกว่าธรรมชาติ
เออ ใช้มือเป็นธรรมชาติ
สวยมาก
อืมอยากให้ช่างกล้องมาซูมตรงนี้จังเลยอ่ะ
อืม
คุณพี่คะคุณพี่เดินเดินมาใกล้ๆค่ะคุณพี่คะเดินมาค่ะเดินซูมซูมตรงนี้ค่ะซูมตรงนี้ค่ะ อันนี้นะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ
อืม
นำเข้าจากทางภาคเหนือนะคะ แต่เราไม่บอกว่าสายพันธุ์จากไหนนะคะโอเคค่ะ คุณพี่คุณพี่เดินเดินมาค่ะคุณพี่เดินไงพี่ถอยหลังไปถอยหลังมาค่ะโอเค
หมาแดง
คุณพี่บอกดูเหนื่อยๆนะ
ทั้งทั้งกลางคืนทั้งกลางเช้าเลยทั้งกลางวัน
อ่า มันจะอืมต้องต้องหาที่กันนะกันนะคะโอ้ยไม่ไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีแรงโม่
ไม่ใช่เลย
ต้องให้เอาต้นเอาต้นมอนต้นมอนต้นมอนหน่อยอ่ะก็
มดไปไหน
ก็หมดไม่ค่ะเออนี่ค่ะ
อ่า
อืม
เอา
ดริปสดเลยนะครับเนี่ย
มือเหี่ยวมากเลยอ่ะ
อย่าซูมมืออย่าซูมมืออันนี้บทสดๆเลยเหรอวะ
อ่ะ
อืม
อ่ะอ่ะ
อ่า
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอเคค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ
เหมือนมันกรวดน้ำแล้วไปเกาะ
เออไม่ได้
นี่หมดเลยกาแฟนะคะ
ไม่ใช่ล็อกมันให้ล็อกแขนมันไว้
อืม นี่
เปิดให้คนไหนค่ะ
โอ้
หอม
อืมหอมชื่นใจ
อืม
อืม
นะคะเอาดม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 
นี่กาแฟสด
เออหอมจริง
อืมหอมจริงครับหอมจริงเออ
อืมหอมจริงหอมจริง
ปกติถ้าใครเมาเรือนะคะ เราเคล็ดลับนะคะ แตะใต้ลิ้นค่ะ
นี
เมาห่ นักยิ่งกว่าเดิม
อันนี้เรานิดหน่อยค่ะ เราให้ดูก่อนเมื่อกี้เราบอกขอบคุณค่ะ
อืม
ยังยังไม่ได้ช็อตนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราเพื่อนคออ่อนค่ะ
อืม
ไม่ชงเนี่ย
แล้วก็ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย
นะคะ
แล้วมันเย็นจุง
นี่เรา
น้ำร้อน น้ำร้อน
น้ำร้อนค่ะ
ร้อน
ร้อย
บางทีกระดาษเรา
โอ้โห
องศา
มันเปียกน้ำนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เราค่อยนั่นไป
อืม
เอาสัก
เชฟมาเอง
สักครึ่งช็อตเลยนะคะ
นิ่งอ่ะแบบนี้
เพราะว่ามันด้วยกาแฟเรามันมันน้อยเมื่อกี้เราโบโมโมเม็ดน้อยหน่อย
บาริสต้าแบบนี้ เราไม่มีแรงครับ
ไม่เป็นไรเออมันจะ เพราะพวกนี้คออ่อนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราก็ตัดภาพไปคัดก่อนนะคะ เพราะว่าช่วง drip โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอเคเลยใช่ไหม
โอเคค่ะ โอเคค่ะ อืม
กดมา.